สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีไปทาง เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้จะพามาชมเจ้าส้มลายครับ เช็คบำรุง ชุดใหญ่ครับ จัดชุดใหญ่เลยครับ ยกเครื่องลงเลยครับ ฟิตเครื่องใหม่ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตอนนี้ช่าง ทำการรื้อไปถึงไหนแล้ว จัดฟิตเครื่องใหม่ให้เลยครับ เป็นคันแรก ที่ผมซื้อมาแล้วได้ ฟิตเครื่องเร็วนะครับ ได้ฟิตเครื่องเร็วมากคันนี้ แต่ว่า คือว่าผมอ่ะรู้แล้วว่าเครื่องมันมันอ่อนนะครับ ตอนไปซื้อมา แต่ดูว่ามันสุดทรงมันชอบ คนมันชอบนะก็เลยซื้อมาครับ ก็ตามเป้าครับ ซื้อมาทำงานไม่เคยหยุดครับ ในเวลาที่ซื้อมานี่ลุยงานอย่างเดียว สมแล้วครับ ที่เราจะเช็คให้เขาหน่อย ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างบนครับ ทำไมมันแบนๆอย่างนั้นน่ะ เอ้ามันเหลือนี่นี่นี่ติดน็อต
เขาเปลี่ยนมา นะ
มันแบนอย่างนี้บ่ช่าง
เหมือนเขาเปลี่ยนมา
ฮะ
เหมือนเขาเปลี่ยนมา
เหรอ
มันไม่ได้ อันนี้เท่าไหร่
อ๋อ ของของเดิมไหม
เรื่องมันอะของแท้ป่ะ
แพ้ไหม
ครับ หาข้างนอกไม่มีหรอกครับตัวนี้
มันใหญ่มากเลยเนาะ ตัวท่อนี้มันอะ วันนี้ช่างทำงานตากฝนเลยครับ อากาศไม่ร้อน ฝนลื่มลื่ม ลื่มก็คือโปรยๆ หก บี จี หนึ่งครับตัวนี้ เครื่องแห้งดีอยู่ เอ๊ะทำไมผมดึงตัวนี้ดูไม่เห็นไม่ค่อยมีไอออกเลย แปลกนะถ้าเครื่องหลวมมันต้องขึ้นนี่เลย เกี่ยวไหม หรือมันออกท่อหายใจหมด
ออกเข้าหายใจเลย มันน่าจะไม่หลวมทั้งหมดอะ
อืม น่าจะไม่รวมทั้งหมด แสดงว่า คือเรารีบรีบซ่อมเราไม่ได้ปล่อยยืดเยื้อ
ใช่
อาจจะได้ไม่ต้องซ่อมเยอะเท่าไหร่เนาะ ถ้าปล่อยให้มันกินแบบ อันนี้จริงๆแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ เนี่ย แต่มันหนักเมื่อกี้นั่นแหละ มันออกยิงออกนั่นเลย
ครับ ออกเยอะอยู่
ฮะ
ออกเยอะอยู่
ใช่ไหม อยู่ๆมันก็ออกเลยอะปกติมันอาทิตย์หนึ่งหนึ่งลิตร มีไหมฮะ
ก็ พอได้อยู่
เนี่ย
ครับ
ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่แล้ว
ดูใส่เข้าไปข้างใน เดี๋ยวผมเข้าไม่ได้ ผมเลย เยอะเลย
เนี่ยรถจะทนไม่ทนก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับการดูแลของคนขับด้วยนะครับ คนขับดูแลดีรถก็ทนครับ คนขับขยันเป่ากรอง ขยันเช็คอ่าดูระดับน้ำมันเครื่องหม้อน้ำเป่าฝุ่นหม้อน้ำ เพื่อระบายความร้อน รถมันก็จะอยู่ได้นานนะครับ รถดีแค่ไหนถ้าคนขับ ไม่ดูแลเลย ก็พังหมดแล้วครับ รถใหม่ก็พังได้ เพราะฉะนั้นก็ ต้องดูแลครับ
ทางทีค่าใช้จ่ายมันสูงนะ
อืม พังทีค่าใช้จ่ายมันเยอะ ต่อให้รถดีแค่ไหนมันก็พังนะครับ แต่คันนี้ผมรู้แล้ว ตอนผมไปซื้อ ผมเห็นอยู่แต่ว่ามันพอใช้อยู่ ก็เลย ตัดสินใจออกมา แต่ก็คุ้มอ่ะ ได้ทำงานไม่หยุดเลย นี่มันก็ยังไม่ได้เป็นหนักอะไรมากหรอกครับ พอดีพายุเข้าก็ ย้ายมาจัดการให้เรียบร้อยเลย อ๋อสรุปแล้วตัวนี้ไม่ได้รั่วดิเนาะ
ไม่ได้รั่ว
เพราะดูในท่อยางไม่เห็นเปียกเลย เนี่ยเปียกแต่ข้างนอก สาดมาจากข้างล่างบ่
ข้างหน้า
อืม ซีลข้อหน้าหรือเปล่า หมดสภาพ เออง่ายเลย
เบอร์เบอร์คือ
หม้อน้ำอินเตอร์ไม่ต้องถอดออกครับ ถอดสายนี้ ยกขึ้นได้เลย เดี๋ยว โอ้เทอร์โบมา
ไม่ขายอยู่ดำขายดำขายอยู่
อ๋อ เดี๋ยวเรารอดูครับว่าจะเป็น เกะออกมานี่เครื่องนี่จะเคยทำหรือยัง
เหมือน เหมือนเคยแล้วนะ
ฮะ
เหมือนเคยเปิดฝา
ใช่ไหม
พวกน็อตพวกอะไรมัน แปลกๆอะ
อืม ใช่ น็อตมันเคยเปิดแล้ว
ตามจริงถ้ามาอย่างนี้มันจะพ่นสีมา
ฮะ
ถ้า ถ้าไม่เคยแกะน็อตมันก็จะพ่นสีมา พวกสีบอล
อ๋อ
นี่เหมือนจะเคยแกะแล้วนะ
น็อตนี่นะ เดี๋ยวรอดูครับ ลูกสูบข้างใน
แล้วก็
นี่หม้อน้ำเดิมไหมช่าง
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่ใช่
เปลี่ยนมาแล้วอ่ะ
เปลี่ยนมาแล้ว
อันนี้มันเป็นอะไรมิเนียม
มิเนียม
ดีไหม
ดีครับ
ของเดิมเป็นยังไง
เป็นพลาสติกแข็ง
อ๋อ เอาของเดิมมันไม่ใช่สีนี้ป่ะ
ไม่ใช่มันเป็นพลาสติกแข็งสีดำ
อ๋อ
ๆรถติด ทุกก็ทุกทุกเจ้าแหละ
โอ้
ที่ติดมา
ติดมิเนียมนะ
เป็นแผงมิเนียมแต่ข้างบนมันเป็นพลาสติก
อืม แสดงว่าตัวนี้เขาเปลี่ยนมาใหม่แล้วเนาะ
ครับ มาใหม่เลย
ช่วยระบายความร้อนดี
นี่ติดยังไง เอาออกเลยเอาน็อตออกเลยนะ ก็ อ่า ทำแอร์ตกลง
ตอนนี้ช่างก็กำลังรื้อ จุดที่ ยากๆนะครับ แบบ พอรื้อเสร็จก็ จะสตาร์ทเครื่องแบบนี้เลยนะ สตาร์ทได้ครับแล้วก็ถอยไปข้างนอกแล้วก็ ใช้แมคโครอีกคันยก ใช้รอก ยกขึ้นเลยนะครับ เกาะโซ่ทางด้านนี้ นะแล้วก็ไปทางด้านนั้นนะครับเกาะโซ่
น่าจะล็อก
ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าเสียอะไรบ้าง ค่าใช้จ่าย จะหมดประมาณเท่าไหร่ ตอนที่ผมทำ Mark ทู ตอนนั้น เล่นของศูนย์หมดเลยอ่ะ หมดไปแปดหมื่นกว่าครับ Mark ทู นะสี่สูบนะครับ แต่นั้นทำชุดใหญ่ยิ่งนั้นใหญ่เลยแหละ หนักเลยนั้นอ่ะ ชุดใหญ่ ของศูนย์หมดทุกอย่าง แต่ตัวนี้มันต้องดูว่ามันเสียอะไรบ้างครับ ก็ถ้าปอกยังดีก็ถือว่าโชคดีไป ต้องรอดูครับ ถ้าเปลี่ยนแต่ ลูกสูบแหวนปลอก แล้วว่าต้องเปลี่ยนหมดแล้วเนาะชาร์ปก้านอะไรเนาะ
ครับ
ถอดแล้ว
เพราะถ้ามันไม่เสียหายอะไรเยอะก็ เป็น พวกแก้ โอเวอร์ฮอล ทั่วไปอ่ะ
ทั่วไป
ครับ ปอก
อืม
ปอกแหวนแล้วก็ชาร์ป
ครับ
ก็ประเคนชุด
อืมแค่นั้นแหละเนาะ
ครับแค่นั้นแหละ ถ้าเปิดออกมามีส่วนอื่นเสียหายก็
แต่พวกวาววาวอะไรเงี้ยนะ
ใช่ เช็คบาววาล์วอะไรมันดีหรือเปล่าอะไร รถชั่วโมงเยอะแล้วอ่ะ
อืม วันนี้คิดว่าได้ยกออกอยู่เนาะ
ยกออก ออกเลยแยกเลยแหละ
ได้แยกเลยเนาะ
ครับ
ต้องใช้ปั๊มลมไหม ใช้ไหม
ปั๊มลม ไม่ไม่ใช้ปั๊มลมครับ
ไม่ใช้
เดี๋ยว มันอาจจะแรงเกินแล้วก็มันขาด
อ๋อ
เผื่อน็อตมันแบบ มันกระชากแล้วมันยืด
ครับ
ต้องค่อยๆคลายออก
อืม แต่ตอนรื้อหมดต้องต้องใช้ปั๊มลมเนาะไว้พ่นทำความสะอาดเนาะ เปล่าเนาะ จริงๆถ้าไหลมานี่ ประกอบวันเดียวก็เสร็จเนาะ ใช่ไหม
วันเดียววันเดียววันเดียวก็เสร็จแต่
ครับ
ถ้า ถ้าสมมติว่าเราถอดมาแล้วก็พวกฝาพวกอะไรไม่ต้องทำ
ครับ
ล้างเสร็จสับก็
อืม
วันเดียวก็ประกอบก็น่าจะใกล้เสร็จ
ประกอบ อืม
ครับประมาณนั้น
ครับ
แต่ถ้ามีพวกฝาพวกวาล์วอะไรนี่ก็ต้องส่ง ลงกลึงอีกอะไรอีก
ครับ พูดถึงร้อย เอ่อ Mark Two ร้อยยี่ครับ ใช้ดี แต่คนจะถามหาแต่ Mark Three ครับ ส่วนมากนะ มันมันตามกระแสไง คนที่เล่นใหม่เขาก็ Mark Three Mark Three <laughs> แต่ถ้าคนที่เล่นจริงถ้ารู้แล้ว Mark Two จะดีกว่า ใช้แข็งกว่า มันไม่สวยตรงหัวเก๋ง ตรงทรงมันนี่แหละ ที่เขาไม่ชอบอ่ะ แต่ผมชอบนะ มันสวยดีดิ Mark Three เวลาสวิงอ่ะ เบรกดังกรึกสั่นทั้งเก๋งเลย แต่ Mark Two หายากครับที่จะสั่นครับ เล่นมาหลายคันแล้ว หายากมาก ระบบไม่จุกจิกด้วย แต่ทุกวันนี้สู้ร้อยสี่เขาไม่ได้หรอก ร้อยสี่ได้ทั้งงานประหยัดทั้งน้ำมัน ร้อยสี่น้ำมันสองพันห้าเนี่ย เผลอๆทำงานได้วันนิดๆอ่ะ พวกนี้ทำงานได้วันเดียวนั่นแหละนี่หมด แล้วงานก็จะแพ้ร้อยสี่ด้วยร้อยสี่งานเดินกว่า ได้กี่ตัวช่าง
ส่ง
สอง มันถอดแค่ตอนนั้นสตาร์ทเครื่องได้เลยนี่ไง
เครื่องแล้วก็ถอด
มันคืออะไรนะถอดอะไร
แต่ชาร์จไอ้ไอ้เข้าไป
อ๋อ
มันจะถอดยากนะ
<coughs> อ๋อคือคือคือพอไปตรงโน้นปุ๊บ ถอดแค่แท่นเครื่อง
เครื่องมันก็
แล้วก็พวกสายนี่
ใส่เล็กๆน้อยๆ
นี่
ครับ
ปั๊มปั๊มไฮดรอลิกก็ถอด
ครับ
อ๋อ
อันนี้ถอดน่าจะถอยมาให้ฝนจะถอดเยอะเลย
นี่คือเรา จริงๆแล้วถ้าฝนไม่ตกก็นู่นแหละถอดนู่นแหละกลางแดด <laughs> นะฮะฝนตกครับ เย็นสบายอยู่แต่ก็แฉะหน่อย ถ้าวันไหนแดดร้อนก็ร้อน ทำงานตากแดดเลยครับ นี่เล่นรถมันต้องอย่างนี้ครับซ่อมต้องซ่อมให้ถึงไปเลย มาช่างเนาะ
ครับ
แต่ไม่กระจุกกระจิก เปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นเอาแค่พอใช้ โอ้ไม่จบครับ ทำไปเลย
ทำเสร็จก็ใช้ได้อีกยาวเลย
ครับนั่นแหละ ผมเชื่อเลยนะถ้าบางคนเขายังไม่ซ่อมหรอกนี่ เขายังใช้อยู่นะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะยังไม่มีเงินซ่อม <laughs> เออปัจจัยหลักมันเลยเรื่องเงินนะครับ บางบางขั้นก็ใช้ไปก่อนนะขนาดเนี้ย ผมเชื่อ เพราะปัจจัยคือมันต้องค่าซ่อมมันก็หมดเยอะ ยอมเจ็บแต่จบครับ เปลี่ยนมาแล้วป่ะเกณฑ์
มันก็เปลี่ยนไปแล้ว
ถ้าเช็คเต็มเนี่ยครับดีแล้วรถคันนี้ ใส่มอเตอร์คันเร่งแท้เช็คกงเช็คกล่อง
ครับ
โอ้ เต็มระบบ
ใช่ มอเตอร์ดีไอ้ กล่อง ซ่อมกล่องก็
ตัวนี้ผมว่าจะทำนะปั๊มอะ
สมบูรณ์
ที่มันดังอะ
อืม
เดี๋ยวฟิตเครื่องเสร็จก่อน
อันนี้ก็ยังดังอยู่เนี่ย
ดัง
ดังนะ
ครับ
ขนาดรถปั๊มเนี่ย
ลดแล้วป่ะ
รถจน แทบไม่มีแรงแล้ว เครื่องมันมันไม่ไหวด้วย
ใช่ไหม
น่าน่าจะหลวมแต่ถ้าเครื่องเครื่องดีอ่ะโอ้สบาย
อืม
ขนาดอันนี้ยัง ยังไวอยู่เลย หัดปั๊มเข้ามากไม่ได้ดัง
ดังดัง
ครับ
ครับ
สะเทือนเลยติ๊ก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 
โกรกโกรกเลยอะ ขุดดินแข็งนี่รู้เลยโกรกเลยเวลาดึงอาร์มเข้า
ครับ
เดี๋ยวใกล้ได้ยกแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกท่านสวัสดีครับ